เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณกรกิจดิษฐานนะครับบรรณาธิการข่าวต่างประเทศ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ก็แน่นอนนะครับว่าคุณกรกิจมาทั้งทีนะครับ ก็มาพูดถึงทิศทางนะครับ ด้านต่างประเทศ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเราพูดถึงทิศทางทางการเมืองในประเทศ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาทางการเมืองของประเทศเรายังนิ่งๆยังวนๆอยู่ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการขับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด สสพรรคพลังประชารัฐออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่าบิ๊กป้อมเนี่ยก็ได้ยื่นให้กับกกตแล้วเพื่อจะไปรับรองนะครับตามมติของพลังประชารัฐจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ก็ไปว่ากันในรายละเอียด แต่ขณะที่บิ๊กตู่เองวันนี้ก็ไม่อยู่แล้ว เดินทางไปซาอุดิอาระเบียนะครับ
ครับ ครับ
ก็คงจะกลับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ส่วนจะมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับในรายละเอียดต่างๆ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาพูดถึงเนี่ยคือว่าพูดกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของศึกยูเครน วันนี้เราว่าเราบอกว่าสะเทือนโลกผวาสงครามบานปลาย หลายคนก็นึกคาดขวัญมโนกันไปต่างๆนานาว่า เอ๊ะมันจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สี่หรือเปล่า
สาม
ต่อสามโทษที จริงๆสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยเราจะสู้กับโควิดมากกว่าแต่นี่ครั้งที่สี่ถ้าจะสู้รบกันอีกในทางอาวุธนะ
<laughs> ครับ โอเค นะฮะ
อ่าคุณกรกิจในฐานะที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้มาเนี่ย
ครับ
ศึกยูเครนครั้งนี้เนี่ยมันมีโอกาสมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะบานปลาย
คือต้องต้องเท้าความก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
อ่าครับ
นะฮะเพราะหลายๆคนเนี่ยก็คงงงๆก็คือยูเครนเนี่ยก็คือเป็นเคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียต
อืมก็คือรัสเซียนั่นแหละ
นะพูดถึงก็คือรัสเซียเก่าแล้วเป็นเป็นเป็นเขาเรียกเป็นพี่ใหญ่ในสหภาพโซเวียต
อ่า ครับ
ก็คือเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
พอแล้วสหภาพโซเวียตแตกนะฮะประมาณปีแปดเก้า
กลุ่มเดียวกัน
เก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าหนึ่งเนี่ยหลายๆประเทศอดีตสหภาพโซเวียตก็มาแยกตัวเป็นอิสระ
ครับ
นะครับยูเครนก็แยกไปซึ่งยูเครนนี่แบบเป็นประเทศใหญ่มาก
อืม
ก็แยกไปนะครับอันนี้ ในยูเครนเนี่ยมันก็มีคนรัสเซียอยู่ด้วย คือจะต้องเท้าความไปอีกนิดนึง
ครับ
คือยูเครนรัสเซียแล้วก็เบลารุสเนี่ยนะครับถือว่าเป็นชนชาติเดียวกันเขาเรียกว่ารัสเซียเนี่ยเขาเรียกว่ารัสเซียใหญ่
อืม อืม
ยูเครนเนี่ยเรียกรัสเซียน้อย
ครับ
เบลารุสเนี่ยเรียกรัสเซียขาว นะครับคือเป็นเนื้อเดียวกันเป็นเชื้อชาติเดียวกันพูดภาษาเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ก็เหมือนภาษากลางภาษาเหนือภาษาใต้อะไรทำนองนี้แต่ก็แยกเป็นประเทศกัน
อืม
ทีนี้ด้วยความที่ยูเครนเนี่ยก็มีมีมีคนเชื้อชาติรัสเซียก็อยู่ด้วยนะครับนอกจากจะเป็นญาติกันแล้วก็ยังมีคนที่โปรรัสเซีย
อืม ครับ
คือแยกประเทศออกมาแล้วเป็นเอกราชเนี่ยก็ยังมีคนที่แบบอยากจะอยากจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย
อืม
นะฮะหรือว่าถ้าไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้รัฐบาลของยูเครนเนี่ยไปไปไปอิงกับรัสเซีย
ครับ
ก็คือไปผูกโยงกันนะครับ
อืม
มาถึงปี สองพันสิบสี่
ครับ
นะครับ รัฐบาลยูเครนตอนนั้นเนี่ยอยากจะเข้าไปอิงกับโลกตะวันตกคือสหภาพยุโรป
อืม
นะครับ มันก็เกิดความวุ่นวายขึ้นก็พวกที่
รัสเซีย
ที่โปรรัสเซียประชาชนที่โปรรัสเซียก็ไม่พอใจเพราะว่าเอ้ยถ้าไปคบตะวันตกเนี่ยเท่ากับว่าเอาเอาประเทศตัวเองเนี่ยไปผูกกับพวกนั้น
อืม อืม
ไม่ผูกกับ
เขาไม่ก็ถูกกันปกติก็ไม่ก็ถูกกันอยู่แล้วอ่า
พี่เรา อ่า ใช่ใช่นะฮะก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นเกิดการประท้วงใหญ่โตแล้วแต่คนจำได้นะฮะอันนี้มันเกิดเรื่องขึ้นคือมันมีภูมิภาคตะวันออก อ่าของยูเครน
ครับ
ซึ่งติดกับรัสเซียนะครับ
อ่าไปชายแดน
ชายแดนติดรัสเซียเป็นก้อนใหญ่เลยและลักษณะคล้ายๆภาคอีสานของเรา
อืม ครับ
นะก้อนใหญ่เลย กลุ่มนี้เราคนรัสเซียอยู่เยอะนะครับ
อืม
ก็ลุกฮือขึ้นมาประกาศเอกราช แยกตัวจาก
จากแยกจากยูเครน
จากยูเครน
อืม
แล้วก็ มีตั้งกลุ่มติดอาวุธขึ้นมาต่อสู้กับยูเครน
ครับ
แล้วก็รัสเซียก็ใช้ข้ออ้างนี้บอกว่าเรามาช่วยคนรัสเซีย ในยูเครนส่งกองทัพมาช่วยยึดช่วยอะไรปรากฏสรุปยึด
อืม อืม
ช่วยช่วยพวกลุกฮือเนี่ยยึดฝั่งตะวันออกของยูเครนได้ไปส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็รัสเซียก็ มายึดไครเมียคาบสมุทรตอนใต้
ครับ
นะซึ่งติดกับทะเลดำด้วยก็คือรัสเซียใช้วิธีนี้นะฮะก็คือให้ให้คนในท้องถิ่นเนี่ยในไครเมียลงประชามติว่าจะเลือกเป็นเอกราชหรือว่าจะเลือกอยู่กับรัสเซียปรากฏว่าคนส่วนใหญ่เลือกอยู่กับรัสเซียรัสเซียก็ยึดมา
อืม อืม
ยึดยึดไครเมียมาสรุปก็คือว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ยูเครนถูกเฉือนไป ทางตะวันออก
อืม
แล้วก็ทางตอนใต้ติ่งหนึ่งซึ่งเป็นติ่งใหญ่พอสมควรนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็หยุดยิงกันมาหลายปีเลยก็มีข้อตกลงอะไรกันแต่ว่ามันก็มีการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ผ่านเวลามาหลายปีนะครับจนกระทั่งจู่ๆปีนี้เกิดเรื่องขึ้น นะฮะหลายคนก็สงสัยว่าทำไมมันจู่ๆมันเกิดเรื่องขึ้นขึ้นมาได้คือ
อืม
ไอ้ความกระทบกระทั่งกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับมีอยู่นะครับเพราะว่า
มีอยู่แล้วอ่าเชื้อเก่ามันยังมีอยู่อืม
ในในดินแดนที่แยกตัวไปจากยูเครนเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีการการ
สู้รบกันบ้าง
ลุกฮือสู้รบกันอยู่แล้วยูเครนก็ไม่ยอมก็อยากจะได้คืนนะฮะแต่ว่าก็ไม่อยากที่จะลุยเข้าไปเพราะรัสเซียเนี่ย
ครับ
วางกำลังไว้ที่ชายแดนรัสเซีย
ก็คือรัสเซียยังเข้มแข็งอยู่อืม
พร้อมพร้อมลุยเข้ามาถ้าถ้ายูเครนเข้าไปช่วยเข้าเข้าเข้าไปยึดคืน
ครับ ครับ
ดินแดนที่แยกตัวเนี่ยเดี๋ยวรัสเซียก็เข้ามา
อืม
นั้นรัสเซียก็วางกำลังไว้ที่ฝั่งตะวันออก
อืม
เตรียมไว้นะฮะ ไอสถานการณ์ยูเครนมันก็มาเป็นอย่างนี้นะฮะอิรักอิเรืออยู่อย่างนี้มาหลายปีนะครับจนกระทั่ง
อ่า
ปีที่แล้ว อ่าผมย้อนย้อนยังไม่ปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบนะฮะปีสองพันยี่สิบเนี่ย
ครับ มา
คือฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับเขาก็ดูสถานการณ์ในยูเครนมาตลอดเขาไม่พอใจเขาประณามรัสเซียคว่ำบาตรรัสเซียมาโดยตลอดรัสเซียก็ทำอะไรล่ะ
อืม
ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ไม่สน ประเทศฉันใหญ่ฉันทำฉันทนได้
อืม
คว่ำบาตรมาเลยไม่ไม่ไม่แคร์อยู่แล้วนะครับตอนนี้ชาติตะวันตกก็ ประณามรัสเซียอย่างโน้นอย่างนี้ก็แต่ก็ มีความกังวล
อืม
อยู่ลึกๆนะฮะว่ารัสเซียเนี่ยมันจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอน
อืม
นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ
ครับ
มีความเคลื่อนไหวใหญ่ก็คือคือปกติเนี่ย ฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาจะมีความมั่นคงข้อตกลงเรื่องความมั่นคงก็คือนาโต้นะครับก็คือมีการจัดสรรกำลังกองทัพร่วมกันว่าสมาชิกนาโต้ถูกลุกลานนี่ก็จะช่วยกันส่งกำลังไป
ครับ ช่วยกันอ่าอ่า
คือ เอ่อ มีประเด็นหนึ่งที่ผมลืมพูดพูดไปก็คือว่ายูเครนเนี่ยนอกจากจะอยากจะอยากจะไปคบกับยุโรปตะวันตกแล้วเนี่ยยังอยากจะเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย
ครับ โอ้
นะฮะ
ครับเพราะว่าต้องการเอามาคุ้มครองตัวเองถูกไหมอืม
ใช่ถูกต้องนะฮะแต่รัสเซียบอกว่าถ้าเป็นเนี่ยมีเจอกันถ้าเป็นสมาชิกนาโต้นี่เห็นดีกันแน่
ขู่เลยไม่ยอมเลย
เพราะว่าเพราะว่าถ้ายูเครนเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยเท่ากับ เปิดประตูให้กองทัพนาโต้เข้ามาประชิดชายแดนรัสเซียได้
คือสรุปง่ายๆว่ายูเครนเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์
ใช่ใช่เป็นปรับจุดใหญ่เลยประตูใหญ่เลยนะ
สำคัญ เป็น อ่ามันจะทำให้ทางยุโรปถ้าสมมุติจะสงครามกับอ่ารัสเซียเนี่ย
นะ ฮะ
มันก็สามารถที่จะใช้ยูเครนเป็นพื้นฐานเข้าไปสู้รัสเซียได้โดยตรง
อ่าใช่ใช่ครับดังนั้นเนี่ยการที่ยูเครนเนี่ยจะจะจะไปอิงกับตะวันตกนะฮะหรือว่าจะเป็นสมาชิกนาโต้นี่เป็นสิ่งที่รัสเซียยอมรับไม่ได้รัสเซียก็บอกว่า
ครับ
ถ้ายูเครนเป็นสมาชิกนาโต้นะยอมไม่ได้
อืม
แล้วบอกชาติตะวันตกนะอย่าลิอ่านดึงยูเครนไปเป็นสมาชิกนาโต้ไปอันขาด
อืม
เดี๋ยวเจอดีกัน
อืม
นะฮะก็มันก็อีหลักอีเหลือกันอย่างนี้ก็ค้างค้างคาคา
ยูเครนเนี่ยนะนอกจากยุทธศาสตร์ตรงนี้แล้วยังมีทรัพยากรอะไรที่สามารถที่จะที่รัสเซียเขาหวงนักหวงหนามาก
ก็ที่จริงในแง่ทรัพยากรมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็เป็นเป็นจุดยุทธศาสตร์คือมีก๊าซธรรมชาติแต่ก็ไม่ได้มาเยอะมากเทียบกับรัสเซียคือรัสเซียเป็นเจ้าของก๊าซธรรมชาติขายให้ยุโรป
อืมแต่เป็นจุดยุทธศาสตร์มากกว่า อ่า อืม ครับ อืม
ประประเด็นก็คือยูมันเป็นของผมผมคิดว่าสรุปง่ายๆนะ
รัสเซีย
เป็นศึกศักดิ์ศรีรัสเซียก็อยากจะได้ยูเครนเป็นลูกน้องเก่าก็มาอ่า
คือ รัสเซียก็มองว่ายูเครนก็คือเป็น ส่วนหนึ่งของรัสเซียนั่นแหละ
ใช่ใช่มันมีความคิดในรัสเซียครับว่า
อืม อืมอืม
จะต้องดึงเอาพวกรัสเซียขาวคือเบลารุส รัสเซียน้อยคือยูเครน
อืมอืมอืม
ดินแดนเก่าของพี่น้องเราชาวชาวรัสเซียกลับมาเป็นแผ่นดินเดียวกัน
ก็คือ ก็คือยังสหภาพโซเวียตนะอาจจะมีความคิดเก่าๆหลงเหลืออยู่ว่าเป็นส่วนหนึ่ง
อ่า อ่าใช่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  ครับเนี่ยนะก็เป็นความคิดเบื้องหลังนะครับอันนี้กลับมาที่ที่ปี
อืม
สองพันยี่สิบ นะครับ
ครับ
สหรัฐนะฮะซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ย้ายกำลัง จากเยอรมนี ไปที่โปแลนด์อันนี้ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วนะใกล้รัสเซียเข้ามาแล้ว
อืม อืมอืม
โปแลนด์เนี่ยนะมีเบลารุสขวางรัสเซียอยู่ตัวเดียว อยู่ประเทศเดียว
อืมครับ
รัสเซียก็เลยเฮ้ยทำไมมัน มันเคลื่อนไหวกันอย่างนี้นะครับและเบลารุสในที่จริงก็อย่างที่บอกก็คือเป็นรัสเซียพวกหนึ่งและเป็นพันธมิตรสำคัญของรัสเซีย
ครับ
การที่สหรัฐนาโต้เคลื่อนกำลังไปที่
โปแลนด์
ใกล้ๆที่โปแลนด์ใกล้ๆเบลารุสเนี่ยเท่ากับว่าเข้าเข้าไปเอามีดไปจ่อคอหอยรัสเซียละ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยยังไปตั้งกำลังเคลื่อนไหวในประเทศยุโรปตะวันออกซึ่งเป็นเคยเป็นลูกน้องเก่าของโซเวียตนะฮะก็คือเช่นโรมาเนียบัลแกเรีย
อืม
อันนี้แหละ
ส่งไปยุโรปตะวันออกเดิมทั้งนั้น
ครับแล้วเนี้ยเริ่มมีปฏิกิริยาจากรัสเซีย
อืม อืมอืม
ก่อนเงียบกันไปสักพักหนึ่ง มาปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับมันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ครับ
คือในยูเครนเนี่ยมันมีความพยายามที่จะจะบอกว่า อยากจะเอาดินแดนที่แยกตัวไปคืน
อืม
นะฮะ รัสเซียก็เริ่มหึ่มๆว่าจะจะจะทำอะไรกันนะ
อืม
แล้วก็เราเดือนเดียวกันนะคือเดือนมีนาคมหลังจากที่ยูเครนแสดงท่าทีอย่างนั้นไปนะ นาโต้จัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีแล้วไปซ้อมรบในประเทศที่แบบยูเอ่อลิทัวเนียนะครับบัลแกเรียรัสเซีย
อืม รัสเซียก็เอาสหภาพโซเวียตเก่า
สหภาพโซเวียตเก่าทั้งนั้นก็คือแบบ
อืมอืมอืม
จงใจอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนว่าจะไป
คือพูดง่ายๆภาษานักเลงคือยั่วยุอ่ะอ่าภาษานักเลงภาษานักเลง
โยอ่า รัสเซียเขาบอกว่าโยยุแต่ว่านาโต้เขาบอกว่ารัสเซียนะโยยุเขาก่อนนะฮะเรื่องโยยุนี่ครับสรุปไม่ได้ต่างฝ่ายต่างบอกว่าตัวต่างตัวว่าโยยุนะครับ
อ่า อ่าอืมอืมอืม อืม อืมอืม กล่าวหาซึ่งกันและกันอืม
ใช่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยรัสเซียก็เริ่มส่งกำลังทหารมา ที่ชายแดนยูเครน
อืม
มากขึ้นตอนนี้ประมาณมากกว่าน่าจะมากกว่าหนึ่งแสนละ คือเป็นกำลังที่พร้อมสับนะฮะ
อืมแปดหมื่นห้าพันคนก็อาจจะประมาณนั้น
เกินแสน
เกินแสนอืม
เกินแสนละประมาณหนึ่งแสนอย่าเรียกว่าเกินแสนละหนึ่งแสนนะ
อันนี้อันนี้เพิ่ง เอามาเมื่อไหร่
ตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปีที่แล้วนะครับประจำประจำอยู่ตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไปไปมากกว่าหรือน้อยกว่าแสนประมาณนี้ครับแต่ว่าสรรพยุทธ์ต่างๆเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเยอะขึ้น
ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว อืม ครับ อืม
คือทั้งรถถังอะไร
ค่อยๆระดมมาค่อยๆระดมมาอืม
นะเครื่องยิงจรวดอะไรก็ มาประจำการ
มาประจำอยู่
เยอะขึ้นมันสะท้อนว่ารัสเซียพร้อมจะทำอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ
คือต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าจะต้องเข้าใจว่าอาจจะมีโอกาสเกิดสงครามได้ก็เลยต้องเตรียมการกันมา
ครับ ครับอันนี้รัสเซียก็ก็พอพอรัสเซียมีท่าทีอย่างนี้นะ
อืม
ยูเครนก็เริ่มร้องแล้วแล้วก็บอกว่าทำนองว่าอยากจะเป็นสมาชิกนาโต้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
กลัวจะถูกยึดกลัวจะถูกยึด
กลัวจะถูกยึด
บุกยึด
อยากจะเป็นสมาชิกนาโต้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรัสเซียก็ห้ามเอาอีกแล้วเหรอ
อืม
จะเป็นสมาชิกนาโต้ก็ขู่ตอนนี้นาโต้ไม่นิ่งละนาโต้บอก รัสเซีย มากเกินไปละ
อืม
นะฮะก็เริ่มนาโต้ก็เริ่มเคลื่อนไหว โดยการอ่าขู่ก่อน
อืม
ขู่ก่อนนะรัสเซียก็ไม่แยแสไม่สนใจนะก็ส่งกำลังมาเสริมด้วยเริ่มขึ้นเรื่อยๆไอ้ลักษณะการตอบโต้กันเนี่ยนะครับมันเป็นไปหลายเดือนจนกระทั่งมันมาพีคประมาณเดือนเดือนธันวาปีที่แล้ว
ก็ปลายปีที่แล้ว
แล้วก็มาพีคสุดๆเนี่ย มกราเนี่ยแหละแล้วก็
อืม
เมื่อวานเนี่ยนะครับมีการประชุม
ครับ
ของรัฐมนตรีต่างประเทศนาโต้
อืม
นะครับ ก็มีผลออกมาก็คือว่านาโต้สั่งเพิ่มเสริมกำลังไว้ที่แนวตะวันออกทันทีก็คือพวกแบบโปแลนด์ โรมาเนียมอลโดวาจุดยุทธศาสตร์ใกล้ๆรัสเซีย
จุดยุทธศาสตร์ จ่อกอหอยรัสเซียว่างั้นเถอะอืม
นะฮะใกล้ๆใกล้ๆพร้อมที่จะเคลื่อนไปที่
อืม
ยูเครนจะเรียกว่าเคลื่อนเลยเพราะผมดูแล้วเนี่ยนาโต้เนี่ยนะครับ มาถึงคำถามว่าจะรบกันหรือเปล่าผมว่านาโต้เนี่ยนะแค่กันไว้
อืม
กันไว้นะ รัสเซีย
คือขู่รัสเซียว่าอย่าบุกยูเครนว่างั้นเถอะ
ครับจะบุกยูเครนแต่ว่าถ้ารัสเซียบุกยูเครนผมวิเคราะห์นะ นาโต้เนี่ยไม่ส่งกำลังเข้าไปในยูเครนเพราะอะไร
อืม
นาโต้กับสหภาพยุโรปและสหรัฐเนี่ยสหรัฐนี่ขอแยกไป นาโต้กับสหรัฐเนี่ยเอ้ยนาโต้กับสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับเขามีท่าทีอย่างนี้มาตลอดว่าจะช่วยเรื่องอาวุธ
อืม
จะช่วยเรื่องเงินนะฮะเมื่อวานก็บอกแล้วว่าจะช่วยเรื่องเงิน
คือสนับสนุนให้ยูเครนไป
จะสนับสนุนแต่ไม่จะไม่ส่งกำลังเข้าไป
อืม
ประมาณนั้นนะผมวิเคราะห์นะ
ส่งแต่อาวุธ
ครับ
ก็
เพราะการส่งกำลังเข้าไปนะเท่ากับไปปะทะกับรัสเซียโดยตรง
อืม
มันเป็นสงครามใหญ่แน่นอนนะฮะและรัสเซียก็
อืม
อาจเรียกว่า อะไร
แอบส่งว่างั้นนะแอบส่งแต่ว่า
ไม่ไม่แอบแล้วอันนี้คือก่อนหน้านี้มันมีลักษณะแอบส่งอยู่
อื
รัสเซียก็บอกว่าไอ้ทหารต่างชาติที่ถูกจ้างนะรบในยูเครนนะนะออกไปให้หมดนะอันนี้เคยมีข้อตกลงเรื่องนี้คือ
ม อืม ครับ
ก็หมายความว่ามันมีทหารต่างชาติหรือไม่รู้ชาติไหนนั่นแหละปฏิบัติการในยูเครนแต่ตอนนี้นาโต้เนี่ย
อืม
เปิด เปิดเผยไปแล้วว่าจะสนับสนุนนะครับแต่จะไม่ส่งกำลังทหารเข้าไปหรอกผมผมคิดว่างั้น
อืมอืม
เราจะเห็นว่านาโต้จะบอกเออเดี๋ยวส่งเรื่องอาวุธนะพร้อมส่งอาวุธเต็มที่เลยพร้อมส่งพร้อมส่งเงินนะแต่ยังไม่บอกว่าจะส่งทหารเข้าไปนะฮะ
พร้อมให้พร้อมช่วยพร้อมช่วย อืม อืม
พร้อมที่จะมีทหารประจำการโดยรอบในประเทศรอบๆอะไรทั้งนี้นะครับ
คือถ้าดูตามนี้เหมือนกับว่าทาง กลุ่มนาโต้เนี่ยต้องการบล็อกพื้นที่ไว้ไม่ให้ขยายถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าส่งไปทาง
นะฮะ
กลุ่ม ยุโรปตะวันออกไว้ไปประจำการไว้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ไปที่ของยูเครน
ครับ ครับทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อืม
อ่ะมาดูกันก่อนสมมุติว่ารัสเซียจะบุกนะฮะตอนนี้นะย้อนย้อนไปที่
ครับ
ตอนแรกผมบอกว่าเขายึดซีกตะวันออกของยูเครนไปแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนใต้ที่ไครเมียมันยังเหลือติ่งนิดนึงทางตอนใต้ของยูเครนซึ่งติดกับทะเลดำไปทางออก
อืม
นะฮะ
อืมยุทธศาสตร์ละตรงนี้อ่า
จุดยุทธศาสตร์ไอ้ตรงนี้เนี่ยมีการวิเคราะห์ว่ารัสเซียจะยึดแค่นี้
อื
จะยึดแค่นี้นะ
ม
เพื่อที่จะปิดทาง
ทางทะเล
ยูเครนทางทะเล
อืม
แล้วก็บีบให้ยูเครนเนี่ย เจอปัญหาเศรษฐกิจคือเข้าออกไปได้
ปิดทางเส้นทางละปิดเส้นทางขนส่งคมนาคมทั้งเส้นเส้นทางเศรษฐกิจเส้นทางหล่อเลี้ยง
ปิดทางได้ได้ ครับเปิดทำให้ประชาชนไม่พอใจแล้วก็จะ
อืม
ในที่สุดก็ต้องยอมรัสเซียเพราะว่าอย่าลืมนะครับในในยูเครนเนี่ยมีฝ่ายโปรรัสเซียอยู่นะฮะ
อื ม
การเคลื่อนไหวของรัสเซียเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องรบนะครับ
ไม่ต้องยึดทั้งประเทศเอาเอาแค่ช่อง
ใช้ ไม่ต้องยึด นะฮะจุดยุทธศาสตร์แค่นั้นเอง
จุดยุทธศาสตร์ อืม
แล้วไอ้การยึดแบบนี้นะชาติตะวันตกก็ทำอะไรไม่ได้เพราะรัสเซียเนี่ยเคยทำกับไครเมียมาก่อนด้วยวิธีการว่า
ยึด อืม อืม
ให้ประชาชนในพื้นที่นั้นทำประชามติว่าจะเข้ากับยูเครนเข้ากับรัสเซียไหม
อืม อืมอืม
เพราะว่าพื้นที่นั้นรัสเซียมันเยอะคนชนชาติรัสเซียนะ
มันมันเคยอยู่กันมาก่อนความผูกพันมันมากกว่าตะวันตกอยู่แล้ว
ฮะ มันต้องโหวตให้รัสเซียแน่นอน
อ่า
นะฮะดังนั้นเนี่ยพอใช้วิธีนี้ปุ๊บ รัสเซียบอกไอ้มีมติมหาชนมา
อืมอืม
ส่งกำลังมาช่วยเหลือแค่นั้นเองไม่ได้มารบชาติตะวันตกจะทำไงครับมันก็ไม่ชอบทำส่งกำลังเข้ามาใช่ไหม
ก็ อืม ไม่ชอบทำไม่ชอบทำอืม
มันก็มีแผนอื่นอีกว่าเออมีคนบอกว่ารัสเซียเดี๋ยวรัสเซียจะต้องส่งกำลังมายึดครึ่งประเทศนั่นเลยเพราะว่ายูเครนนะครับยกยกยกเออลองนึกภาพง่ายๆยูเครนเป็นวงกลม
อืมครับ
มันมีแม่น้ำดนีเปอร์เนี่ยไหลผ่านตรงกลาง
ครับ
นะครับ รัสเซียอาจจะยึดครึ่งประเทศก็ได้
อืม
นะแต่แต่ผมคิดว่าไอ้แผนนี้มันใหญ่ไปหน่อย
อืม
ผมคิดว่าจะยึดแค่แบบส่วนล่างปิดแม่น้ำเออปิดทางออกทะเลดำเพื่อจะบีบให้ให้ให้ยูเครนเนี่ย
อืม
อดตายพูดง่ายๆเราเราก็เลยเห็นว่าสหภาพยุโรปเมื่อวานเนี้ย ประกาศเลย จะช่วยเรื่องการเงินกับยูเครน
อืมก็มองเห็นก็มองเห็นออกมองออกว่าเฮ้ยถ้ายึดอย่างนี้
ทำ ครับ
ปัญหาเดือดร้อนภายในจะสูงก็เลยประกาศจะส่ง
ครับฮะ
ปัจจัยต่างๆยุทธปัจจัย
ใช่ใช่
อาวุธไปอย่างเดียวพอ
เรื่องเงินเรื่องสนับสนุนเรื่องเศรษฐกิจนะเขาบอกเลย
อืม ไม่ต้องการให้ประชาชนภายในประเทศถ้าอดอยากมันกดดันรัฐบาล
ใช่ใช่
กลางได้
ใช่
อืมอืม
หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซีย
อืม
เพราะว่าการเผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซียเนี่ยนะครับ แหลกทุกฝ่ายแน่นอน
คือปัญหาว่าทางตะวันตกเองเขาก็ สู้กับจีนอยู่แล้วฉะนั้นถ้ามาสู้กับรัสเซียอีกเนี่ยมันชักจะเหนื่อยละ
ครับ ครับแล้วก็มีการการวิเคราะห์กันว่าเออ นี่ เอ่อทำไมไปเปิดศึกสองด้าน
อ่าเอา
ไม่เปิดศึกสองด้านนะฮะ
สองด้าน
คือนี้ก็เบาเรื่องจีนไปละจีนก็คงจะโล่งอกว่าเออ จู่ๆก็ไปรบกับรัสเซีย
อ่าสหรัฐสหรัฐยุโรปก็ไม่ต้องไปรบกับเขาละไม่ต้องไปทะเลาะกัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาชิงเรื่องไต้หวันทะเลจีนใต้อะไรก็เลยก็ไปชิงยูเครนกันแทนอะไรอย่างงี้นะ
อ่า อ่าอ่า
เออ ก็อย่างก็อย่างที่ผมบอกนะมันจะเป็นสงครามโลกแบบผมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะการอย่างที่ผมว่าเนี่ยไอ้สงครามระดับ
อืม คล้ายๆปิดล้อมเพื่อสงครามเย็นนะกว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับขู่กันเอาไว้
ใช่ ใช่ครับก็เราต้องเราต้องนึกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าประเทศพวกนี้เนี่ยมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต
ครับ
คนรัสเซียมันเยอะดังนั้นการทำสงครามเนี่ยมันต้องมีความชอบธรรม
อืม
รัสเซียจะใช้วิธีสร้างความชอบธรรมประเภทเนี้ยคือแบบให้โหวต เลือกเอาจะอยู่กับใคร
อืม
อ่าแล้วก็ส่งทหารเข้าไปบอกว่ามาคุ้มกันประชาชนนั้นที่เข้าข้างเรา
คือแนวโน้มยุคใหม่ของการสงครามมันจะปิดล้อมทางด้านเศรษฐกิจ
อืมครับ
นะแล้วก็อาจจะมีการแอบขายอาวุธขายอาวุธโชว์ศักยภาพอาวุธอะไรกันต่างๆกันต่างๆเพื่อต้องการสร้างรายได้
ครับ ครับฮะฮะ ครับ
ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะถ้าดูตามนี้ก็คือว่าอาจจะไม่เกิดการเผชิญหน้าแบบขยายวงยาว
ฮะ ครับ มันจะเป็นสงครามระหว่างเอ่อ เอ่อ รัฐบาลยูเครนหนึ่ง
ครับ
กับชนเอ่อกองกำลังที่ต้องการแยกตัวเป็นดินแดนอิสระแต่อิงกับรัสเซียหนึ่ง
อืม
มันจะไม่ใช่สงครามโดยตรงระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกนะฮะเพราะว่าการเป็นช้างชนช้างเนี่ยแหลกลานแน่นอนนะฮะทั้งหญ้าทั้งช้างนี่แหลกลานแน่นอนนะฮะแล้วในยุคสมัยนี้นะครับสงครามขนาดใหญ่แบบนี้นะมันเป็นไปได้ยาก
ครับ อืม
เราก็จะเห็นท่าทีของของแต่ละฝ่ายอย่างที่ผมบอกแล้วนะนาโต้ก็เออ ก็ไม่ไม่ไม่บอกว่าจะส่งกำลังไปช่วยทันทีนะไม่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยรัสเซียบุก
ครับ
เราจะลุกลุกเข้าไปทันทีมีสหรัฐบอกขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมว่าเพราะสหรัฐอยู่ไกลไง
ครับอืม
ยุโรปเนี่ยไม่บอก โดยเฉพาะเยอรมนีนะครับถือเป็นพี่ใหญ่ของยุโรปนะครับ
อืม
แสดงท่าทีกำกวมสงวนท่าทีมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แม้แต่นายพลผู้บัญชาการกองทัพเรือก็ยังออกปากชมปูติน
อืม
ก็คือประมาณว่าเออ ออกแสดงท่าทีว่าอย่าไปรบกันเลย สู้รัสเซียไม่ไหวหรอกอะไรแกก็โดนกดดันลาออกไปแล้วนะครับเมื่อสองเมื่อวานสองวันก่อนนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม ครับ
แสดงให้เห็นว่ายุโรปเนี่ยไม่กล้าจะเผชิญหน้าโดยตรง นะฮะแต่สหรัฐนี้อยู่ไกลเนี่ยบอกว่าจะชน
อืม
จะชนแน่นอนนะฮะ
คือสหรัฐก็พยายามจะมาอบอุ้มทาง
ครับ
ยุโรปไป
ครับส่วนประเทศเล็กๆน้อยๆนะครับต้องเอ่ยถึงหน่อยก็คือประเทศยุโรปตะวันออกเก่าเช่นโรมาเนียบัลแกเรียมอลโดวาโปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียพวกนี้ที่เคยเป็นลูกน้องเก่าโซเวียตซึ่งอยู่รอบๆเนี่ยซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์
อืม ครับอืม อืม
พวกนี้เนี่ยเรียกร้องให้นาโต้เนี่ยส่งกำลังไปช่วยทีเถอะ
อื
ไปประจำที่ประเทศฉันทีเพราะว่า
ม กลัว
กลัวกลัวนะครับว่าเออเดี๋ยวรัสเซียกินยูเครนเข้ามาแล้วกินเราต่อแน่นอน
อืม คือ คือรัสเซียเนี่ยถ้าดูตามนี้เขาก็ฉลาดนะ
ครับ
คือไม่ต้องยึดหมด ยึดจุดที่ยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ
อือ
นะแล้วก็สร้างปิดเส้นทางอะไรต่างๆจนทำให้
ครับ
ในประเทศนั้นเขาเกิดการยึดอำนาจกันเองหรืออะไรต่างๆที่เป็นผู้นำที่มาจะมาฝักใฝ่รัสเซีย
ครับครับ ครับเพราะว่ามันมีข่าวในสองสามวันก่อนว่า
อย่างนั้น
เอ่อ อังกฤษบอกว่าเฮ้ย มันมีนักการเมืองในยูยูเครนเนี่ยที่ไปอิงโปรรัสเซียเนี่ยรัสเซียกำลังจะดัน
อืม
นักการเมืองคนนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งมันหมายความว่าไงครับมันหมายความว่าบางทีรัสมันไม่ต้องรบกันหรอกรัส
แทรกซึม
รัสเซียใช้ใช้ใช้วิธีแทรกซึมทางการเมืองก็อย่างที่บอกไปมันมีฝ่ายและโปรรัสเซียอยู่ในยูเครนเยอะ
อืม
นะครับถ้าใช้วิธีการทางการเมืองกระตุ้นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลเป็นรัฐบาลอิงรัสเซียเนี่ยก็ไม่ต้องรบ
อืม
ก็จบแล้วนะฮะแล้วงั้นรัสเอ่อเอ่ออังกฤษก็เลย ชิง ชิงเผยก่อนว่าเอ้ยรัสเซียใช้แทคติกนี้
อืม
รัสเซียก็มันมีที่ไหน
อืม
เออยูเครนก็นักการเมืองยูเครนที่ถูกกล่าวหาก็ไม่ใช่ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนก็ใช้ใช้กลเม็ดเด็ดพายทางการการการทูตการการเมืองเพื่อที่จะชิงไหวชิงพริบกันในตอนนี้
อืม อืม ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ตึงเครียดอย่างนี้แน่นอนว่าทั่วโลกมันต้องจับตามองเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคือเขาก็หวั่นวิตกว่าจะเกิดสงครามจริงเกิดขึ้นนะครับพอเกิดสงครามจริงแบบเนี้ย
ครับครับ
โอกาสที่มันจะ สร้างความเสียหายในภูมิภาคมันก็เยอะนะคุณคุณ
ครับดังนั้นเนี่ยโอกาสเนี่ยนะ
ฮะ
มันถึงไม่มีไงฮะ
อืม
โอกาสเนี่ยมันน้อยนะฮะมันจะเกิดสงครามยิบย่อยในเขาเรียกว่าเอ่อเป็นพื้นที่ตัวแทนสงครามตัวแทน
อืมอืม
โดยอย่างที่ผมบอกก็คือมันจะเกิดในพื้นที่ที่แยกตัว จากรัสเซียจากยูเครนไปเป็นพื้นที่ในกำกวมไอ้พื้นที่ที่แยกตัวไปเนี่ยประชาคมโลกเขาก็ไม่ยอมรับนะว่าเป็นรัฐอิสระประเทศอิสระนะครับ
อืมครับ อืม ครับ
มีแค่รัสเซียเนี่ยยอมรับเนี่ยไอ้พื้นที่กำกวมพวกนี้แหละมันจะเกิดเกิดการปะทะรุนแรงขึ้นได้นะครับแต่มันโอกาสที่จะขยายวงไปสงครามระดับโลกเนี่ยผมว่าน้อยก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าท่าทีของยุโรปเองก็ก็ไม่ไม่ไม่ลุกแรงนะครับเพราะว่าเห็นแล้วว่ารัสเซียคงจะใช้แท็กติกประเภทอื่น
อืม อืม มีแต่อเมริกาที่พยายามจะ พูดในลักษณะว่ายอมไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่าง
ยอมไม่ได้ก็มหาอำนาจอันดับหนึ่ง
อืมอืม
นะฮะรัสเซียทำอย่างนี้ ยอมไม่ได้อยู่แล้วนะฮะรัสเซียก็บอกฉันก็มหาอำนาจเหมือนกัน
อืม แต่โอกาสที่ยุโรปจะเอาตามสหรัฐก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่ จะ
มัน
ใช้โดยผ่านนาโต้สหรัฐก็อาจจะใช้ผ่านนาโต้
คือนาโต้เนี่ยนะครับมันมันประชุมกันวีโต้กันได้อย่างเช่นเยอรมนีนะนะ
อืมอืม อืมครับ
นาโต้จะขายอาวุธให้ให้ยูเครน เยอรมนีวีโต้ครับ
อืม
บอกห้ามขาย
อืม
ยูเครนโมโหใหญ่เลยว่าทำเยอรมนีทำไมทำอย่างนี้
อืม
ทำไมแทนที่จะมาช่วยฉัน
อ่า
คือโดนรัสเซียบุกกันนะทำไมเยอรมนีมามามาวีโต้
ครับ อืม
เข้าใจง่ายครับเล็กง่ายๆเลย เยอรมนีกับยุโรปส่วนใหญ่ซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย
อืม
นะครับ
ก็มีผลประโยชน์อยู่เหมือนกัน
แล้ว ครับปกติในก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเนี่ยเข้ายุโรปมันต้องผ่านยูเครนแต่พอมีความขัดแย้งปุ๊บรัสเซียกับยุรัสเซียกับยุโรปนะครับไปดีลกันใหม่ตอนนี้สร้างท่อก๊าซเขาเรียกนอร์ทนอร์ทสตอม
อืม ส่งไม่ได้
ออกทะเล ไม่ต้องผ่านรัสเซียเอ้ยไม่ต้องผ่านยูเครน
ครับ ไม่ต้องผ่านยูเครนอืม
ถึง เยอรมันโดยตรง
ออกยุออกยุโรปได้เลยออกเยอรมันได้เลยอืม
ครับครับใช่ครับคราวนี้พอผลประโยชน์มันทับซ้อนมันมีอะไรเหลื่อมกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไอ้สงครามมันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยาก นะฮะเพราะว่าแต่ละคนต่างรู้สึกว่าถ้าเกิดสงคราม
อืม
<laughs> นอกจากจะฆ่าฟันกันตล้มตายแล้วประเทศเศรษฐกิจก็ยังจะวอดวายไปด้วย
อืม
นะฮะ
ครับอ่ะอันนี้เห็นภาพว่า หลายคนที่วิตกกันว่า ศึกยูเครนเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เกิดการบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม
ครับ
มันก็คงจะไม่วิตกขนาดนั้นเพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้คือว่าเป็นสงครามในลักษณะกดดัน
อืมครับ
นะ ทางยุโรปเองก็ไม่อยากปะทะตรง
ครับ
นะครับเพราะจากการแถลงจุดยืนอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะให้แต่อาวุธ
ครับ
ให้ช่วยเหลือทางด้านภาวะเศรษฐกิจการเงิน
ครับครับ
เพราะรู้ว่าอาจจะถูกกดดันจากรัสเซีย
ครับ
นะครับขณะที่สหรัฐเองมันอยู่นอกไปหน่อยแต่ว่าก็ยังพยายาม สร้างอิทธิพลอยู่
ครับ
นะครับ
แต่ขอขอขอเติมนิดหนึ่ง
ก็ ครับ
คือมันมีทฤษฎีหนึ่งว่าเอ่อรัสเซียอาจจะไม่ได้บุกแค่เอ่อตอนใต้ปิดทางเข้าทางออกทะเลอาจจะยึดอาจจะบุกทั้งหมด
อ่า ครับ ยึดไปทั้งหมดเลย
ทั้งหมดแต่ ทฤษฎีนี้นะนะครับแม้แต่ทฤษฎียึดทั้งหมดเนี่ยนะปฏิกิริยาจากฝั่งตะวันตกเองก็จะบอกว่า เฮ้ยระวังนะยึดทั้งหมดจะเจอสงครามกองโจร มันก็หมายความว่า ชาติตะวันตกเนี่ยต่อให้รัสเซียยึดยูเครนทั้งหมดก็ยังอีหลักอีเหลื่อไม่อยากจะเข้าไป ให้คนในยูเครนเนี่ยทำสงครามกองโจรสู้กับ
อืม
รัสเซียเอาเอง
คือแนวโน้มก็คือว่าถ้าสมมุติว่า รัสเซียบุกยูเครนนะ
ครับ
โอกาสที่ทางฝั่งนี้จะเปิดศึกสงครามตรงเนี่ยยากมาก
ครับ ครับเพราะว่า
ถ้าดูตามนี้
ประเด็นสำคัญก็คือยูเครนไม่ใช่สมาชิกนาโต้
อืมไม่ไม่รู้จะใช้เหตุผลอะไรไป
ฮะ ใช่
ช่วยถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
ยกเว้นว่ากองทัพรัสเซียล้ำเข้ามาในโปแลนด์
อ่ะโป
อ่าอันนี้ต้องมีไฟกันแน่นอนเพราะนะโปแลนด์เป็นสมาชิกนาโต้
อืม อ๋อมีเหตุมีผลในการอธิบาย
ครับ ครับ
อืมต่อประชาคมโลกนะครับอ่ะ
ครับ
เรื่องนี้ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่ามันยังไม่จบลงง่ายๆไปเพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยต้องใช้กลยุทธ์ในการที่จะสร้างความชอบธรรม
ครับ ครับ
นะในการเคลื่อนไหวในการอะไรต่างๆอีกมากมายเพราะว่า อย่างยูเครนเนี่ยรัสเซียก็ก็อ้างความเป็น สหภาพโซเวียตเดิม
ครับ
นะเป็นเชื้อชาติของเขาก็อาจจะใช้อย่างที่คุณ กรกิจได้วิเคราะห์ไว้ว่าอาจจะใช้ความชอบธรรมในลักษณะให้มีการทำประชามติ
ครับ
ยกไปอยู่กับรัสเซียไหมหรือจะยังไงอะไรต่างๆซึ่งก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งประทุขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้มีการคาดการณ์กันต่างๆนานาอ่ะวันนี้ก็พอเห็นภาพนะครับว่า
ครับ
ยังไม่ต้องภาวะสงครามมากนักแต่ว่าเศรษฐกิจอาจจะมีผลกระทบ
น้ำมันอาจจะขึ้นหน่อยน้ำมัน
น้ำมัน อืมประเทศเราเนี่ยห่างไกลอยู่พอสมควร
อ่า ครับ
เพราะถ้ามีการ ใช้อาวุธกันจริงๆมันโอกาสที่จะ มาให้เรากระทบเนี่ยมันก็ น้อยนะ
โอกาสน้อยครับลองลองลองดูปี
เพราะหนึ่งหนึ่งเราไม่ได้เป็นนาโต้ด้วย
อ่าไม่เกี่ยวกันไกล
อ่าไกล
ไกล ลองดูปี สองพันสิบสี่ ที่รัสเซียกับยูเครนปะทะกันครั้งแรกและได้ดินแดนอะไรไปนั้นนะมันไม่กระทบอะไรเมืองไทยเท่าไหร่เลย
อืม ครับอืม
นะครับ ไอ้พวกตลาดทุนตลาด commodity อะไรพวกนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงตามตามความเอ่อ
อืม
sentiment ตลาดทั่วไปนะครับเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เฉยนะฮะ
ครับ อืม
นะ
ก็อาจจะมีเรื่องทำอาจจะทำให้ราคาน้ำมันมันจะแพงขึ้น
อ่าเป็นชั่วคราวชั่วคราว
อ่ามีการเก็งราคากันอะไรก็ว่ากันไปตามราคาตลาดที่มีเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้น
ครับ ครับครับ
อ่ะอันนี้ก็ภาพ ของการเมืองในเวทีโลกนะครับที่ฮอตๆอยู่
ครับ
นะครับก็คือศึกยูเครนก็โลกก็ผวากันไปตาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะวันนี้ก็พอเห็นภาพนะครับเอาถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่
ครับ
มีการประทุกันขึ้นมาอะไรต่างๆเดี๋ยวก็คุณกรกิจก็อาจจะต้องมา อธิบายนะครับหรือมาวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ให้กับแฟนเพจของ
ครับ
PostToday เราเนี่ยได้ทราบนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะครับอ่ะพบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story